วันนี้ก็ถือว่าเป็นมื่อบำเพ็ญกุศลเนาะหานดวงวิญญ,ญาณของยาทานพธุธีบรณาพะแต่โดยที่มียา,า,าทานฟ้านเนาะประธานอระสอกแขงสำลักเคสมาเป็นจักพระเป็นประธานมีอาจารย์ลำเงินต่อที่การบัตรสีเมือง เรพร้อมด้วยญาติโยมหลายปากส่วนมาห่วงถึงจะพา,าลางกันเพราะฉะนั้นมื่อนี้ก็อยากให้ทำมาพอเป็นแนวทางในการปฏิบัติพเพราะว่าเราเลยมาบบเป็นกุศลก็เป็นการพิจารณา เรื่องสังขารคือ่างกายและจิตใจดังที่จะทันในดำรงเป็นสูตรไปบังเบาเรื่องอะไรบ้างทำที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเบาเรื่องทำที่บทเทียงสังขารบทเทียงเบาเรื่องบอน่นว่าสาสเวเสด็จภูมิเปินสูตร เพราะฉะนั้นจะให้เข้าใจว่าคนเฮาเกิดมามีมีแก่มีเจ็บเป็นแล้วก็มีตายจะกี้เฮาเกิดในน้อยสำรันน่อยนี่ได้ตะกี้ก็ได้เนาะ บันีีเฮาก็เท่าไปเท่าไปบันีีร้านน้อยก็สิอย yeah, ู่ไปโดนก็สชเท่าไปเท่าไปร้านน้อยก็ได้แต่คือคือธรรมศาสตร์ของของสังขารธรรมศาสตร์ของทางกายแต่ว่าใจบ่เท่าเลยแม่นโบโตกายเท่าอยู่แต่ใจป๊าโตยังอยากได้นั่นอยากจะไปนี้ ใจอันางบเทาเปลี่ยนที่ว่ากายน้นไปเนีายมานีา่อะ้รเปลี่ยนปิติมสาสรของมนุษย์เอาถึงทางกายสิบ่แข็งแงหงทางกายไปไปใส่กัญญาแต่ว่าในจนี่ไปทั่วโลกนะใจ ไปหอตเอเบริกานั่งอยู่นี่กันไปหอตเอเบริกาพลางงานคิดแต่ใจคิดไปเนาะความคิดคิดไปคิดไปปรุงแ,แต่งไปเอ๋วสั้งคารปรุงแ,แต่งจิตห้เห้าเนี่ยคิดไปต่างๆนานาจนอยู่เน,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 นี่ยเป็นทุกข์ทุกข์เาะฉะนันจริง อาศัยการพิจารณาการปฏิบัติมันไหวพระสูตรบนมันฝึกสมาธิภาวนากังจีซอยสีซอยบบันเท่าจิตใจบให้คิดหลายไหวเป็นทุกข์ลายเวลาเขามีปัญหาเช่นเวลาเขาเจ็บเวลาเขาป่วยเวลาเขาปน คันบร่รปฏิบัติธรรมกักงวลยานยานยาน,ยานเจ็บยานเปลียนยานตายยานทุกยานยากพระพุทธเจ้าเจียงกลาวมาคนเขาเนเวลามีปัญหาพากันสอ,ทสอนบทีเพิ่งสอบห้าบอลเพิ่งแต่เกลือแต่จิตใจสบายบางคนก็ไปเพิ่ง ต้นไม้ใหญ่ภูเขาเจดีไปกราบไปไหว้พุทธเจ้าว่าที่เพิงนั้นบเป็นทีเพิงอันเกษีบมเปนที่เพิงสุขแล้วก็บบคคนจะความทุกข์แต่ถาผูดด้ใดฮะเอาพระพุทธพระธรรมประโทร์เป็นที่เพิงปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรม เข้าใจขั้นหาอกน้ำอริยาสัจตีอันนั้นเป็นที่เพิงสูงสุสดถ้าปวดได้เหตุจังสีแหลวพลจากความทุกข์ทั้งพวงได้ก็แสดงว่าอย่างอื่น,นเป็นที่เพิงสัวข้าวแต่ว่าตัวปฏิบัตินะฝึกสมาธิภาวานาเป็นที่เพิงสูงสุสดภาวเหตุใจเข้ามันคง ที่ดในใจเขาสบายสบายเพราะฉะนั้นจึงว่า,วาการปฏิบัติถึงเฮาสิเจ็บสิเปลี่ยนสิทยังกระจาใจมันโ่ไปยึดติดมันก็อยู่ยง่ายอยู่สบายตายก็พร้อมที่จะตายอีเป็สสนสั้นเพราะฉะนั้นการตายทุกคนน่โบอยากได้ยินความตายแต่ก็บ่อยากตาย แต่กุศเจ้าวบาความตายเป็นของเทียงแทน่นอนมันก็ว่าทุกคนต้องตายหลานี้บบก็แต่ว่าการตายของคนเฮาเนี่มีอยู่สี่สี่อย่างบกบเปนแบบเฮาได้เฮาตายนะมันมีเหตุมีปัจจัยเข้ามาตายอันที่หนึ่งคือแบบมันอายุเอี่ยอายุมัน dù Tại thứ xong là mất bún Mất bún, bây giờ cho nên mà mất cắm Tại thứ xám là anh ưu mất bún có mất Tại thứ xì si là cắm mà tan hoang Bà tăng tăng Nhân khen khen dù mà tan ก็ไปได้นนในซีคอนี้แล้วต่กรรมของเฮาเฮาปฏิบัติามาเฮาหับมาแบบไดมันก็นจะไปแบบนั้นอายุนี่เฮาฮับมาหน่อยมาลายก็ขึ้นอยู่กับเฮาหับมาหน่อยมืดก็ตรงไปบางคนก็นอายุมาหลายหลายบางคนนั่นบุญยังแต่อายุมืด ก็อยูท่ทรมานทรมานเป็นัสนเะวันนะนี้ขั้นขั้นตายแล้วไปไซนะ์อันนี้ยอยๆตาย,ยไไแล้วไปไซน์ไปตู้จากไปไซนจะไปไซนไปพบภูมิที่ดีนะ ยาทาน้ำลงสูนมีอยู่สามสิบเอ็ดคนไปหลังจากตายเน้วไปบัญภูมิซีมาเกิดเป็นคนอีกหนึ่งสวกรสะันหกไปเป็นพมเหนังเศร้ารวมเป็นสารสิบเอ็ดสาสิบเอ็ดภูมิแต่วันยังมีพิเศษเลยเขาสูนิพาน นิพพานย็มีพิเศษในสามสิบเอ็บอลเนี่ยบอได้ไปทุกบอลเลยแมไปบอลไล้บอลหนึ่งเป็นอย่างจริงว่าจังซันขึ้นอยู่กับเข้าเฮ็ดเอาปัจจุบันคันผู้ได้ักษาซีนมันหายทานทำบุญก็จะโบตกนรกก็จะโบไปอบายภูมิซี ก็จะมาเกิดเป็นคนพักษาสินหาได้ตายสาติได้ก็มาเกิดเป็นคนเพื่อเก่าบกตกนรกบ่ไปเป็นสัตว์ีกและชาติว่ไปเป็นเพศว่ไปเป็นชีวิรกายกลับมาเป็นคนเพื่อเก่าก็รักษาสินหาได้เป็นทฏิม,มาไข้ท่านทำบุญไข้ท่านตายกลไปสวรรค์พกสั่งยานธ์ดรงสุดเริ่มจากสั้นกาตูมขึ้นไปครับ ปริปุไรมันใบพระสูตรมนฝึกสมถะกรรมฐานแ่านั่งสมาธิตลอดตลอดปณีจะไปเกิดเป็นพมไปสั่นพมพมยังมีหลายพมนะยังมีหลายพมขึ้นกับการปฏิบัติแต่ละขั้นแต่ละขั้นกองเรจะถาบปุไรปฏิบัติ วิปัสสนากรมรมฐานเข้าใจจนหอดเดบรลูทรมก็จะเข้าสุนีพาน่นยขั้นเขา้านีพานกันจะบุกบุกบ,บ,บกกรรมเมื่อเกิดอีกก็เรียว่าเป็นศาสตร์สุดท้ายแย่าแสดงคนเทาจึงว่าตายแล้วมีเกิดก็มีบกเกิดขั้นกรรมเมื่อเกิดอีกคือะมาเทากันยังบระทันเดบลูทมขั้นสูง เพราะอรหันต์หมดเลยแต่โปรกรมมาเกิดเพราะฉะนั้นบอนไปน<ม>เขาเขาเลือกได้เ,เลือกได้ปฏิบัติอยากไปใส่เลือกปฏิบัติเอาว่าอยากไปอยากไปเที่ยวนรกบก่ก็เลือกปฏิบัติเอาอยากไปเที่ยวสวรรค์ก็เลือกปฏิบัติเอามันมีทางให้ปฏิบัติหรือ เพราะฉะนั้นคือบาอาจารย์จริงแนะนั่นบ่ให้พาก,กันหักษาศีลทำบุญปฏิบัติธรรมคณะปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิที่ว่าปิดปิดประตูอบายภูมิอพุ่มีในโบตกนกั่นหรอปฏิบัติธรรมจิตใจมั่นคงนะป็นิดจังซน บาดน,นี้เฮ้าเข้าหูทางแล้วแล้วงพากันปฏิบัติสุมซุเฮ้านี่เอิดว่าสิปฏิเหตวอื่นกับ่บได้แหะแห้งกับ่บได้ได้แต่ดังเบิกลมหายใจแต่ละมือเห็นบุญแต่ละมือเพื่อักษาใจห้เฮาบบหายใจหายง่ายปฏิบัติเพียงติเห็ดใจดีที แต่ละมือโบไยไปแต่ละมือนั่งนิ่มหรือตื่นมาก็ะน,นิ่มแต่ละมือโบายแต่ละตัตัวปฏิบัติขั้นหห้เลครับจิตใจมัอนกันวบกปกติอ่อนพนอ่อนพนเป็นอย่งสัน้นแด้อยากให้ห้าสั้งเกตว่า คือปัจจุบันเนี่เฮาอยู่สั่นใดเฮาอยู่สั้นดีหรือสั้นบ่ดีสังเกตแบบใดสังเกตใจเจ้าของกันจิตใจดีเบิงบานเฮ่าก็นั่นแหละคือสวรรค์สวรรค์นรกพม ให้ได้ตอน่าจะมีชีวิตอยู่นี่นะใ,ใ,ให้ได้อยู่ตอนนี้อย่าไปคิดว่าโอ้ตายอะไรสิไปสวรรค์เอาตอนนี้เลยให้ได้อยู่ตอน,น้สวรรค์คือความสุขกินเขาแซ่บนอนหรับไปใช้สะดวกสบายนะคือสวรรค์สวรรค์ของเฮาจิตใจดีจิตใจเย็นจิตใจงาม ก็เป็่นนิพานเบนนื้องต้นหายได้เนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ในสาสรดีบางคนรถสัตนาจังสีเอาสัตน่ข้อเห็ดทุกทิ้งทุกอย่างก่อนสัตนากับโบได้คือเเ่าพอโอกาสจะได้มาเกิดเป็นคนเนี่ยโบ่ายขั้นเฮ็ดพักซาซีกโบได้กับสัตนาโบเด้มาเกิดเป็นคนโอกาสที่มาปฏิบัติธรรมกับบมี ก็ต้องรอศาสตร์ต่อไปเมื่อว่าเสวยพลกรรมตัว้นก่งคนจะสิทธิกรรมมาใหม่กับบุหูสิทธิกรรมมาไว้หรือซะเป็นเพียงสั้นเพราะฉะนั้นจริงอยากให้สุมเฮาเนี่ยเข้าใจแนวทางปฏิบัติาให้ป้ากันหักษาซีนเลยมันปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิภาวนาใหว้ขาด เวลาใจห้องใจกายสิขาจังค่อยไปดีเพอปกติของคนเฮาาในเวลาใจสิขาแต่มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ให้หูให้เห็นจะมีนิมิตมาให้เห็นคนเฮา,เว,าเวลาใจสิขาเห็นว่ากรมนิมิตกับคตินิมิตที่จริงนี้ มีนิมิตสามอย่ยางแต่ข้อบอแต่สองกรรมนิมิตก็คือเห็นกรรมเโยคของนะคือกันกรรมเฮานอนบทตรหลับนะไอ้ตัวนอนบทตรหลับแนี่ยคือเห็นนั่นเห็นนี่เห็นเมื่อคนใกล้ใจใกายก็เห็นเห็นกรรมเโยคของเห็นกรรมดีเห็นกรมนกร,ม,กรมบุดีนะี่คันเห็นกรรมดีก็จิตใจก็เบิกบานสงบ บ่บดดินคนะขันเท็นกรรมบดีกะะับยัาดินคนกระวนกับวายเห็นบอกครับไปยามคนคนเจ็บคนป่วยไก่ไก่สิตายตภาษาพุทธาวมามังคันหาเนฮะ้นบอกมังคันหาย้อนว่าจิตใจกระวนกระวายนะอยู่ปกติย้อนเห็นกรรมจาของในสิ่งที่บดตีแตยยากในนิทานธรรมบทมีพูออกกันหนึ่ง เลี้ยงขอบเลี้ยงขัวขาหมูเลีเ้ยงขอบรัวเลือกกินแล้วก็ขายแต่ว่าการขาหมูข้องเล่าหังแบบทรมานเอาน้ำห้อนลวกแล้วก็เอาไม้สีแปดตีแล้วก็ไปไปลนไฟหมูกับห้องทรมานเห็นจังสันมาตลอดพอนอายุหาสิบปีหกสิบปีบ้อยูมาเลย ผูไสิตตายมันได้เห็นกรรมตัวนี้เห็นกรรมทรมานมูขามูอเห็นไฟลุกตัวน้นว่าวา่าเราอยากยานกรรมทั้มก็เลยห้องให้ลูกไห้เมียมาซอยแต่ว่าห้องไห้มาซอยผัดเสียงผัดบอ,ออกเสียงคนออกเสียงมูบนี้เสียงมูหเองบอกกรรมมันมาแหง มันเลยคุบาไปบินทบาทกายน้ําบาแล้วเมือก็ได้ยินเสียงหมูห้องเจ็ดมือมือที่เจเลยไปแรงงานพุทธเจ้าว่าโอ้สงสัยเฮือนนี่ก็เจ้าสิมีงานก็เจ้าคังูไว้มือเสียงูห้องพุทธเจ้าจรงเทศน์ะพระทรงฟังว่าอันนั้นคือพอออนั้นแล้วกเรามาหอบ่แม่นเสียงหูห้องย้อนเราเฮ็ดขึ้นเราให้ฟังเบงต เห็นกรรมจะคลองแล้วก็เห็นบอลไปบาชิต๊กนรกเลยยานีน่ไปเห็นกรรมแล้วไปเห็นบอลไปแบบทไปใส่แต่หูเองเนอะผู้ิสียสิพไปใส่แล้วก็เลยยากว่าหูบวชิต๊กนรกนี่คือลักษณะของบุคคลที่ใกล้จใจสิ้าจะเห็น แต่ว่า้าผภูปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมขันสูงหนั่นได้ธรรมขันสูงขจากควรจะเห็นอยู่ตลอดเดวลาเห็นตลอดเห็นกรรมจะคข้องก็เห็นว่าจ,จะคข้องสิไปไสหูหูได้เองแล้วก็หอดหูหูอดว่าเมือ่อใดเป่นสิสจิจากไปจากโรงนี้ผูู้ปฏิบัติธรรมไปกระแทงหูร้ายคนละพอแสดงนั้น บางคนนี่เพื่อนหู้หู้กลับเจ้าของหู้เห็นในบอสิไปข้าเจ้าจึงกลับมาเตรียมตัวเตรียมตัวจัดแจงเครื่องกลางๆที่บทันด้จัดแจงให้ลูกให้เต้าให้ครอบไม่กรัวห้เพวกนั้นพวกนี้เพื่อบให้มีแนวเกี่ยวของต่อสุดท้ายเห็นบ่มีบางคนเขาเปลนจัดแจงส่วนารกรูบาอาจารย์มักเปลี่นเขาจะบอกพระบอกเรียนห้ทุกท่าันจังซี่เด้อ เพิ่นหูหูนี่ผูปฏิบัติธรรมอาจจะหูจะหูเลิกหูว่าสิไปใส้ได<ม>้เพราะฉะนั้นจริงอยากให้เฮาเบิ่งเฮาวา่าเฮาสิไปใส้แต่ก็อยากไปใส้แต่เฮ็ดเอาที่หนึ่งเลยแม่นรักษาศีล2แงเลยมันทำบุญสร้างกุศล3ามเลยก็อะไปฏิบัติธรรม สมถะยิปสนาตัวสิไปในโลกเราวบ่ไปแล้วคันทางไปในโลกก็คือบุหักษาสีลเอาต่าสิเห็ดกับไปลโลกนั่นเห็นเห็นท่านตายนั่นโลกคือความทุกข์ความห้อนความบม่สบายกายความบม่สบายใจเห็นทันทีนี่อยากบอกให้ฟังว่าความตายของเฮามันมีเห็นและปัจจัย แล้วที่ไปใช้จะขึ้นอยู่กับการกระทําของเขาณปัจนจะุบันนี้เฮ็ดดีหรือยังปฏิบัติถูกต้องตามธรรมหรือยังพาฒนาขั้นเขาเข้าใจแะ้วจึงปฏิบัติเอาจะปฏิบัติได้ง่ายแล้วไปฝึกสมาธิเหซุเแม่สวันเพ่งเมลตนาเป็นไปฝึกสมาธินะเพื่อนหูบอไปก็เพื่อนได้บัน่น ดสิไปใส่กับมุ่งสู่การปฏิบัติให้ได้มักได้ผลอย่างจริงจังกาถ้าห้าปฏิบัติทำได้ใจให้กบบาใใหกบบาา็เบิกบานใจเ้าก็สบายสบายเบิกนากรเบิกบานพองใสใจบกังวลเลยฉะนั้นมันก็เป็นบุญอยู่ตลอดเวลาบุญคือความดีความงาม บุญคือความดีใจดีใจหลายได้บุญหลายดีใจมือหนึ่งบุญคุ้มมือหนึ่งดีใจตลอดชีวิตหรอคนบุญเป็นยังไงน,นะสรางการเหุบุญนี่ว่ายากแล้วการหักษาบุญยังยากกว่าหักษาบุญคือการหักษาใจบุหายใจให้นะ ใจให้เป็นทีใจดีเป็นพระใจบโยมัญญะเป็นทั้ทงพระทั้งทีแต่ว่าการป,ปฏิบัติธรรมกัจิตใจก็จะเบิกบานควบคุมอารมณ์ได้สิหายกบหู้ใช่ไหมกระพัหา้าเอสน,นันทามาเมื่อนี้มาบําเพ็ญบุญเขาได้บุญในในนอนในบุญในนอนแต่ว่า เฮ็ดจะได้เสียหักษาบุญได้ได้ดนบางทีกลับเมื่อเนี่กะสิีมีทีมานยังรัดหนาบาเนเนี่ยเฮ็ดใจใจหายอยู่เฮือนน้ำมีทีอยู่บลอดดูบ่มีบ่มีแล้วไม่ตัวบ่มีแล้วนะใจใหายเป็นทีใจดีเป็นพระ ใจมุโุมัญญาเป็นทั้งพระทั้งทีอยากเห็นทีเบิ่งใจเจ้าของใจให้ขณะใด,ดเป็นทีขณนะนั้นใจดีขณะใด,ดเป็นพระขณะนั้นบุญก็เกิดขณนะน,นั้นแสดงจริงอย่างให้ซุมเฮาเนี่ยพักกันไหวพระสุดมลน,นะคะอีเวลาก็ไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะจิตใจจังสิเบิกบ,บานจิตใจเป็น่นกุศล บุญก็จะอยู่ในห้าวได้ด้ดยเฮาก็จะได้สวนนรรค์ในปัจจุบันดีเลยบตล่ต้องรอตายแล้วจึงไปให,ให้ได้อยู่เดี๋ยวนี้แลหละเฮาจะมีความสุขหะายสุขกายสุขใจเราพอสดงมือนี้ที่ท่า,ทานทั้งายได้มาบำเพ็ญบุญกุศลหาอย่าทานที่เกินจากเข้าไปแล้วที่ว่าเป็นบุญในกุศลย่างยิง่งนะครับ ปิเศษมันจะทานปาลมาจะสัมปคีก็ได้มาเป็นประธานเลยครับทั้งเป็ี่จ้าภาพก็มีทั้งอาจารย์ลำเงินที่ได้นำพาหยัดโยมมารวามแบบเพ็พเนบุญเเจ้าภาพเนมวันนี้ขานอ้อยธรรมาในนามต่างนาการรัศงจริงขอแสดงความ่อบุญคุณมังยาทานครูบาอาจารย์ยครับขออนุโมทนาบุญนำจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลาย ปัฒนาสิ่งใดก็ขอให้แน่ดังข้อมมกของปัถนารัสนับนต่ญา,านุภาเวนะขออับนาพระจงปกป,ป้องพ่่ลองทุกทีทุก,กโศกปลกภัยจะได้หาวีขอจงมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองสัมพุทธาทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสารให้ได้พรใจสีประการคืออายุวันณะสุขะขภาละทุกทานทุกคนทุกองค์ด้วยเท sta sto